เรื่องของเรื่องวันนี้เกิดจากอยากกินซาลาเปา ฉันนั้นก็ได้ไปสรรหาจนเจอสิ่งนี้มา นั่นก็คือดามคนูเดิล ขนมหรือว่าของว่างของคนเยอรมัน เราจะมาชิมกันว่ามันเป็นยังไง เริ่มจากการที่เราต้องเอาไปอุ่นก่อนนะ เพราะว่ามันแช่เย็นมา รูปทรงก็คือ ในใจคิดแล้วแหละ หมั่นโถว หมั่นโถวชัดๆ เพราะว่าฉันถามแล้ว เขาบอกว่าไม่มีไส้ข้างใน เราจะต้องเอามาทำไส้เอง ก่อนทำไส้เราต้องทำการอุ่น 10 นาที เพื่อให้มันนิ่ม แล้วกินตอนร้อนคือเลิศมากเธอ ได้ที่แล้วจ้ะ เตรียมจัดเลย <laughs> ร้อนจ้ะ โยนฟลุปเลยจ้ะ ต่อไปก็ราดด้วยวานิลาเลยนะจ๊ะ ใครมีวานิลาราดวานิลา ฉันคิดว่ามันราดโยเกิร์ตได้ แต่ราดวานิลาก็คือฉ่ำชุ่มมาก สมใจอยากมาก มันคือซาลาเปาที่ไส้อยู่ข้างนอกจ้า